ปองเช่นเคยนะครับก็วันนี้ครับ ถามว่าทำไมผมนะครับ ก็ใส่ชุดนี้นะครับ ซึ่งเราจะมาฆ่า creeper ตามเคยนะครับแต่ว่าไข่ creeper หายนะครับ ซึ่งเราจะไปหามานะครับเอามา craft เป็น อะไรสักอย่างนะครับ เราจะไปหา คลิปไข่ creeper เยอะๆเลยนะฮะซึ่งเราจะไปกันเลยนะครับไม่รู้มันจะมีหรือเปล่า น่าจะมีนะครับแถวๆนั่นนะครับ ก็ตัดต่อสักหน่อยนะครับมาแรกตัดต่อเลยนะ ก็อย่าพึ่งเลยนะฮะยังไม่ตัดต่อนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมไปแอบเล่นมานิดหน่อยนะครับก็ได้ไปหาของมานะครับ ถามว่าทำไมคุณโปรดกับคุณเปรมไม่เล่นนะฮะ เขามีเรื่องครับ เขาก็ปกติครับเขาไม่รู้เล่นเกมไหมครับอยู่หรือเปล่านะฮะ นะครับก็ซึ่งว่าผม อาจจะทำเซิร์ฟอะไรสักอย่างนะฮะเซิร์ฟสนุกสนุกเล่นนิดนึงนะครับ น้องอาจจะอัพคลิปมั่งก็ได้นะครับ อยากจะให้น้องๆเขาฟันเพจมา อยากให้พี่ปอง อัพคลิปสักหน่อยนะครับผมก็จะจัดให้อย่างฟรีๆนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับไม่ค่อยมีอะไรสักอย่างนะ ตอนนี้ก็ต้องขอขุดก่อนนะครับซึ่งไม่มีได้ขุดเลย นะครับ เยอะแยะนะครับเราจะใส่ bedrock แทนนะครับ ป้องกันนะครับก็ถามว่าทำไม bedrock มามีนะครับ ก็ game mode ไปเอาครับ เพราะว่าถามว่าทำไมต้อง game mode ไปเอาล่ะ จะให้พูดยังไง ฆ่า creeper ไหมก็ต้องมีฐานไหมครับ ก็ต้องมีสิครับ นะครับฆ่า creeper นะครับอยู่ดีๆไม่สร้างฐาน โอเคสร้างฐานแล้วเป็นหินอยู่เลย creeper มาระเบิดครับตู้มไม่เหลือฐานนะครับ ผมก็เลยต้องทำแบบนี้นะครับ ซึ่งผมได้ทำการเปลี่ยนชุดนะครับ นะฮะ โอ้โหเปลี่ยนชุดอย่างสีแดงนะครับ ก็ตอนนั้นจำได้ไหมฮะสีอะไรครับสีเขียวใช่ไหมครับ ก็ตอนนี้สีแดงแล้วโอเคสีแดงแป๊ดเลย นะครับ ซึ่งเสื้อก็สีแดงนะ โอเคนะครับซึ่งเราจะ วางไว้ตรงนี้แหละมั้ง โอเค นะโอเคแล้วก็กันนะครับ กันไม่ให้ใครมานะครับก็คือ เรานะครับ จะทำการ น่าจะขุดอะไรแหละนะครับก็ซึ่ง นะครับก็ นะฮะก็ ผมหล่อหรือเปล่า นะฮะติดอยู่บนบันไดเลยเฮ้ยเฮ้ย นะครับ นี่ผมหล่อหรือเปล่า นะครับก็ซึ่ง ถามว่าทำไมติดน่ะเหรอ ดูที่ ข้างอะไรก็ได้นะผมไม่รู้นะครับ ก็คือดูข้างนี้นะครับ ผมกดชิปไว้อยู่นะฮะ ก็เลยลอยได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีทำนะครับ แบบนี้เลยนะครับ โอเค โอเคนะครับก็ซึ่งจะมืดแล้ว โอเคเลย นะครับก็วันนี้ไม่นานนะครับตัดต่อสักแป๊บนะครับ โอเคนะครับก็ ซึ่งผมได้ โอเคนะครับ ซึ่งผมได้ไปหาน้ำยาสองน้ำยามาแล้วนะครับ ก็ถามว่ามันคือน้ำยาอะไรนะครับน้ำยากระโดดสูงนี่เลยนะครับ นี่คือน้ำยา พูดไงน้ำยาแบบตีแรงๆครับ ก็ผมก็ผสมไม่เป็นนะครับแต่พอไปถามพี่ๆดูแล้วนะครับ ก็ผสมเป็นเลยนะฮะซึ่งเมื่อกี้ถามว่าทำไมเหรอ ที่จะต่อทำไมเพราะว่า เมื่อกี้ ไปดู ไมค้ามาคลิปไมค้ามา ว่ามันปรุงน้ำยายังไงนะครับก็คือ ผมก็เลยปรุงเองอันนี้ครับผมไม่ต้องดูว่าผมใช้ตีนกระต่ายนะครับ คำหยาบอย่าไปสนใจครับ นะใช้ตีนใช้เท้าใช้ตีนกระต่ายครับผม ก็คือ นะครับซึ่งตีนกระต่ายของเราเนี่ยมันจะไม่ดีใช่ไหมครับ ก็เพราะว่าเอาตีนกระต่ายมาทุบหน้าตัวเองเล่นนะไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่เลยนะฮะซึ่งผมได้ทำ2ขวด ผมได้ทำ3ขวดอันนี้ก็3ขวดนะครับ กินอันนี้กินไป2ขวดอันนี้ก็กินไป2ขวดนะครับแต่ว่า ทำไมเหรอ เพราะผมนะครับจะเก็บน้ำยา2น้ำยานี้ไว้นะเนี่ยครับขวดที่กินนะครับ เอ้ยผมลืมไปนะฮะอันนึงนะฮะอันนึงทั้ง2อันอันนึงแต่ละอันนะครับหายไป อยู่กับมือพี่ผมแล้วนะก็ตัดต่อแป๊บ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับไปแล้วนะบ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะ ขอบคุณมากครับ